ช้าช้าช้า
พูดทำไมล่ะ
ช้าช้า
1 2 3
ช้าช้าใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ช้าๆนี่ไงปีนตรงนี้ ค่อยๆ ช้าๆใช่ ตรงนี้จะไอ ปีนป่ายลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นซอกเล็กซอกน้อยนะครับ ดีนะที่เอากระเป๋าสะพายมาสะพายไอ้ทรายปูนมา ทรายกับไอ้ อะไรทรายกระกวด
อ๋อไม่ใช่จุดนี้นี่
ซอกนี้สวยงามมากเลย ซอกนี้สวยงามมาก อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีจึงมีนามา โอ้ดอกไม้สีชมพู